นี่คือเห็นสีเหลืองๆ คือการใส่เปลือกไข่ เมลอนต้องการแคลเซียมเยอะ แคลเซียมธรรมชาติเราก็คือเปลือกไข่ นะพี่ที่มาฝึกงาน กำลังเติมเปลือกไข่ลงไป นะก็คือพอมันย่อยสลายเกือบหมดเราก็มาเติมใหม่ก็น่าจะสักสองสามรอบต่อหนึ่งอายุเมลอน เมลอนต้นนี้อายุประมาณเดือนกว่าๆหน่อย นะ นี่ น้องคนหนึ่งก็ถอนหญ้าไปนี่เทคนิคการพรวนดิน เราจะจิ้มไม้ลงไปแล้วก็หมุนไม้นิดนึง ไม่ต้องกลัวรากขาดนะดีกว่าการตะกุยดินขึ้นมา ทำให้รากมันถอน การทำแบบนี้เราเองก็ไม่ต้อง เขาเรียกว่า คือว่าเวลาใส่ปุ๋ยรดน้ำเนี่ยมันจะเข้าถึงรากได้ง่าย นะเราต้องพรวนดินอย่างนี้อย่างน้อยสักเดือนละครั้ง ให้ดินมันโปร่งนะ โอเค ให้ดู
จานกระถางแค่นี้มันพอใช่ไหมฮะ
ไม่พอพี่ต้องเติมธาตุอาหารให้เพียงพอแทนนะ
อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่าพื้นที่
ที่จริงมันพอต่อหนึ่งต้นแต่เราปลูกกระถางหนึ่งสองต้นนะเราจะต้องเติมธาตุอาหารเยอะนิดนึง ครับผม